สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้อง ปิ้งซี้นหมูปิ้งกุนเชียงลวกผักตำหมักถั่วแจ่วปลาแดก แล้วพี่น้องเฮาเข้าตู้เย็นเฮาก็มากินคือเก่าแจ่วปลาแดกเฮามา
ไปมา
แซ่บๆนำกันพี่น้อง อันนี้ผักกาดซ้อมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่า ทางบ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่นเอิ้นจั่งใดเนาะผักกาดตุ้งบ่พี่น้องแต่เฮาทางเฮาเอิ้นผักกาดซ้อมมามา แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ปิ้งซี้นหมู ตำหมักถั่ว
สบายดีพี่น้องสบายดีมากินข้าวนำกัน
สบายดีป้าลุง เพาะเพาะ
อืมปั่นหนึ่งก่อน เอากินมาจะเอาใหม่
โอ้ย
เอาอันนี้ก็ปั่นหนึ่งพอ ตุ้ย
หัวขวัญแม่อีก เลย
บอกใครพี่น้องข้าวสิเย็น
ด้วยด้วย
เอากินมันแล้วจะเอาใหม่ ข้าวสิเย็นอัดเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเฮ็ดลิ้นนั่นแหละ แซ่บบ่กุนเชียงลูก
ครับ
มักได้แนวหวานๆเนี่ย
อืม
โตก็มันเล็ดไปพี่น้องเรียกเสร็จเรียก
ก็สิเมียนซิ่งนี่ก่อน
อืม ข้อยก็สิเดินถ่อตามถ่อก่อน
ตู้เฮือน
ถ่อกันพี่น้อง
เฮือนเปื้อนแฮง
อืมหกอัน เรียกกันไปหาเก็บขอบเช้าก็ ปลูกมังลำไยข้างๆเฮือนพี่น้อง ได้เบี้ยมันนะ แล้วก็ให้ปุ๋ยใส่อันนั้นหน่อไม้แน่ใส่ มะฮุ่งแน่ เขาไปเอาขี้ไก่มาเฮ็ดปุ๋ยนำพี่น้องพี่น้องเนี่ย มื้อเวียกเฮ็ดพี่น้องเพื่อน แล้วก็มึงมีเนาะข้างหลังเงินอ้นเนี่ยป้าใส่หน้าเงินโฮมคักไปยังเนาะ
นั่นน่ะ
ใบมันลาย พอเขาก็ต้องใช้เวลาพี่น้องปลูกหยังก็พอเพิ่นก็ใช้เวลาคือกันเพิ่นมันสิใหญ่ซำนี้ พู้นเนาะตอนเขาเฮ็ดเรือนพุ่นเนาะ ปลูกพี่น้อง ຜັກນີ້ສົງໄສຊິບໍ່ໄດ້ປູກພີ່ນ້ອງ ມັນຊິເປັນຍາມຮ້ອນລະ ປູກກໍບໍ່ຄືຍາມໜາວ. ໄປລົມກັບບ່າວທະຫານ ເຂົາປູກໃນຄ້າຍບ່າວອ້າຍ ບໍ່ທັນແລ້ວວ່າ ອາກາດອັນນີ້ມັນບໍ່ຢາກຕິດຜັກອະ. ມີແຕ່ຊິປູກແຖວເຮືອນແຖວອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ປູກພໍໄດ້ກິນ ຜັກຫອມບົວກໍພໍໄດ້ຫຼົກກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ພໍໄດ້ແກ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາປີໜ້າຊະ ນີ້ບໍ່ຢ້ານບໍ່ທັນລະ. ສ່ວນກະ
ປູກແລ້ວໄກ່ສາບໝົດພີ່ນ້ອງ.
ສ່ວນກະເປັດພີ່ນ້ອງ ເປັດກະ 30 ໜ່ວຍ ເຂົາມານັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເສຍດາຍ.
ລຸງເปิ้ນເພິ່ນກໍຈົນໄດ້ຂາຍເນາະ.
ລາວໄດ້ປູກເພິ່ນຍັງໄດ້ກິນ
ໄດ້ຂາຍພຸ້ນແລ້ວ
ໄດ້ຂາຍ.
ປູກເປັນ ປູກເກັ່ງເນາະເພິ່ນ.
ມັນຕ້ອງຄົວຜັກ ແລ້ວເຈົ້າຕ້ອງໃສ່ໃຈມັນນະ ປູກຜັກ. ຄືເบิ้ນຜັກ ລາວບໍ່ມີວຽກຫຍັງ ຢູ່ແຕ່ໃນເຮືອນຫັ້ນ ມັນເຮັດໄດ້.
ປີໜ້າກ່ອນ ຕັ້ງໃຈໃສ່ ເອົາບ່າວອາດ ຕັ້ງໃຈໃສ່ບໍ່ ປີນີ້ບໍ່ທັນລະປີນີ້.
ທັນ ເຜື່ອມັນຊິຍາມຝົນ ເດືອນ 6 ເດືອນ 7.
ອາກາດຮ້ອນມາ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ. ຂ້ອຍຊິໄລ່ປູກໝາກໄມ້ ປະເພດໝາກໄມ້ກ່ອນ ເງິນເດືອນອອກ ໄປເອົາໝາກໄມ້ມາປູກເອງ. ກົກໝາກອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ໝາກລິນຈີ່ເຮົາແຕກ ມັນງາມເດ້.
ໄປພາບອນໄປແຈ້ງພໍ່ບ້ານນະ.
ແລ້ວກໍ
ພາເຈົ້າໄປແຈ້ງພໍ່ບ້ານ.
ເອົາພາໄປກໍໄດ້.
ພາລູກໄປເລີຍ. ໄປນຳພໍ່ລູກເດີ. ໄປຖາມເພິ່ນເລີຍ. ເອົາອັນລູກເຂົ້າສຳມະໂນຄົວນຳຢູ່ພີ້ ໄດ້ບໍ່? ເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນນຳ ເຂົ້າຢູ່ພີ້ນຳໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຈຶ່ງມາວ່າກັນໃໝ່. ຫວານເລີຍຜັກ.
นี่คือทางนำไปหาออกเนาะ
อืม บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ลูกก็มาอยู่นำเฮาแล้วนะ บัดเป็นหันเป็นนี่มาหรือว่ามีอิหยังมันก็ง่ายหมด มันจะบ่ได้แล่นไปใส่พ่อเพิ่น
โทรถามยามือ มาเลย สิให้ออกมาบอกเลย
ถามแล้ว
มาแล้ว
บ่ให้
มันก็มีแต่ยกย้ายนะคือเจ้ายกย้ายตะกี้อะ
มีแต่ว่า ให้ไปถามเบิ่งพ่อบ้านแล้วว่า
อืม
คันว่าทางพี่ก็รับแล้วให้มันเข้าทางพุ่นทางพี่นำ
ข้อยว่าบ่ได้ดอก พอข่อยเด้ข่อยก็คือกันนะ ความหมายว่า
บ่ได้ก็พาลูกไปถามเบิ่ง
ความหมายว่านี่ข่อยสิเว้าให้ฟัง
แล้วก็ ไปเสนอพ่อบ้านเลยลูกมาอยู่นำน่ะ
อืม บ่ซะ
ไปแจ้ง มันมีคนเขามาอยู่ในครอบครัวเพิ่มแล้ว ลูกมาอยู่นำแล้วไปแจ้งเพิ่น
เออข่อยสิเว้าให้ฟังนี่มันคือว่าในนี้ คือข่อยเนี่ยบ่มีแล้วสำมะโนครัวอันตัวเลขอยู่ในสวรรค์นะในครอบครัว อยู่สวรรค์นะ เขาลึบออกแล้วปกสอะ พอข่อยอยู่ข่อยย้ายมาอยู่ที่ไหน
อืม
เป็นคนผิดเลย มีแต่ยกย้ายมาเออเห็นหนังสือยกย้ายมา อยู่ในจุดนี้เฮ็ดนี่แต่ว่าสำมะโนครัวเป็นหยังมากกับสำมะโนครัวนะ แบบเป็นหยังนะสเว้า พื้นหายเป็นหยัง ประกอบประกันภัยกันทางนั้นนะครับนะ คือเจ้า อยู่สำมะโนครัวแต่เจ้าอยู่ได้บ่อยู่บ่
มันหยัง
สำมะโนครัวอยู่บ้านเจ้าก็อยู่คือกันบ่
บ่ บ่ได้อยู่ได้
บ่อยู่บ่
เซ็นออกเลย
คือกัน คือกันนั่นแหละ
น้องบอลก็ เอาตรงๆพี่น้อง อยากอยู่นำแม่เนาะบ่อยากอยู่บ่อยากกลับไปอยู่แล้ว เอา ง่ายมากก็จะเป็นตำรวจบ่ได้ลูกข่อย ตั้งใจเรียนน่ะ
ใจเย็น ทุบลมผลนะ
อ้าโตแม่เฒ่าพง ตั้งใจเรียนก็ได้เป็นน่ะ เรียนเก่ง บ่ได้เป็นตำรวจก็เป็นอย่างหนึ่งลูกเอ้ย ขับรถไปบ่ ขับรถ
ขับรถคืออยู่ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี